เดี๋ยวนะ
ให้เขาเบิ่งขั้นตอน
ค่ะ
อ่ะนี่
เอออันนี้อันนี้เป็นจังไดนี่
สิเอาแล้วเนี่ย
สิเอาแล้วแม่นบ่
สิเอาเนี่ยเออสิเอาแล้วนี่
โอ้มันยุ่ยแล้วเนาะ
มันนี่แล้ว
ค่ะ
มันบ่ตุ้นแล้ว
เออ
มันกันแล้วเออเอาเอาเอาไปบัดนี้
โอ
ออก้มาใส่เลย
เอาก็บ่โดนได้ล่ะเนาะ
บ่โดน
บ่โดนค่ะบ่โดน นั่นได้แล้วได้แล้วมาที่นี่พี่น้อง โอ้ย
ถ้าว่าดึงออกมันยุ่ยก็เอาเลย
เออนะคะ เพราะแต่ว่าหนึ่งเข่าให้มันนิ่มเนาะมันอ่อนเนาะให้มันสุก
สุกให้มันอ่อนเออ
เออ
เอาหมอมาไม่เค็ด
นั่นพี่น้อง
หมอมาไม่เค้กหมอมาไม่เค้ก
หมอมาแล้วโอเคเลยบัด
โอ้ ย นะคะโอเคแล้วแม่นบ่
โอเคแล้วนี่
เอาเตรียมโอ้จะเป็นงามตัวละเนาะ
นี่ อ่า
ละเอียดนานนะคะ อ่ะบัดที่นี้ก็ นะคะอันนี้เพิ่นปั้นเรียบร้อยบัดที่นี้ก็เฮ็ดเป็นวงกลมนะคะเอามาแปะ
นี่มันกระบาลน้ำมันเลยโอ้ คุณอาทิตย์มือนี่นี่ แปะ
เออแปะใส่สาดนี่ล่ะ สาดกับสาดใหม่ๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเอาสาดนั่งเอาเอาก้นถูได้ <laughs> บ่มีผู้กินเด้อ
ศาสตร์เขา
เออ
ก็ตั้งหาศาสตร์
สาดข้าวโป่งก็ตั้งหากนะคะเพิ่นเฮ็ด
ศาสตร์สาว
เออ เพิ่นเฮ็ดเป็นนั่นธุรกิจพี่น้อง เออไทบ้านอันเฮ็ดข้าวโป่งนะคะผู้ใดสิเป็นบุญเป็นงานทางต่างจังหวัดภาคอีสานเฮาสั่งได้เด้อ สั่งแม่ยายหอบก็ได้นะคะเออขายจังไดก็คันนี่ขายจังไดนี่
พุ่นเพื่อยายจิมไปลอกในเฮือนไปเบิ่ง
จะเป็นแผ่นกับแผ่นละห้าบาท
เออ โหแผ่นละห้าบาทพี่น้องนะ
ก็มีขาย
อืม
ค่ารับไปทายตัว
ขายบ่คือกัน
ท่าลอกอยู่บ่
ค่ะ
เปิดท่าลอกอยู่บ่
ค่ะค่ะค่ะเออเอาเอาเบิ่งวิธีเฮ็ดแล้วบัดทีนี้วิธีแปะใส่สาดแล้วไปเอาแกะบัดนี้เพิ่นสิพาไปแกะ
ตากแดดมันแห้งก็ไปลอกปีจ้า
เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง อันว่าหันเพิ่นปั้นเนาะอันนี้ พึ่งแดดได้มื้อหนึ่งแม่นบ่คะ
ข้าวเดียว
โอ้ข้าวเดียวพอกำกาม
อืมพอมันกลางมันก็มาลอก
เนาะเออ บ่ให้มันแห้งคักเนาะ
อืมมันสิแตกแต่มัน
เออมันสิแตกเพิ่นว่า
ถ้ามันแข็งคักมันสิแตกก็พอกล้าม
แล้วพอกำกามเพิ่นว่าเนาะ
บัดนี้เขาก็มาลอกปี้น
โอ วิธีลอกปีน กะ จนแล้วเพิ่นละบัดทีนี้บ่บ่ให้มันติดสาดเนาะ อืมนะคะ
บัดนี้เวลาเขาเอานะมันก็ให้มันดังช่วงๆแป้นตัวนี้
โอ้
มันดังช่วงช่วงช่วงเขาก็เก็บเก็บแล้วให้จังซั่นไว้นะ เบิ่งตัวอย่าง
เออให้ความมันให้ให้ความชุ่มชื้นของมันไว้เนาะ
หาผมไว้
รักษาความ รักษาความชุ่มชื้นบ่ให้มันกรอบพี่น้อง
ว่าให้มันกรอบ
บ่ให้มันกรอบอันนี้
เอาก็
อันนี้อันนี้อันนี้เฮ็ดอันนี้เฮ็ด
เก็บแล้ว
เฮ็ดเก็บเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ขายจังไหนอ่ะ
อันร้อยนะ
อันละร้อย
ห่อละร้อย
ห่อละร้อย
เอาเป็นแพ็คๆลงเนี่ย เป็นแพ็คแพ็คออกนะละร้อยละร้อยละร้อยนะ
เออ นี่พี่น้องนี่เบิ่งมัน
ละร้อยนะ
นะคะอันละร้อย แพ็คละร้อยมันมีจักแผ่นค่ะ
ยี่สิบแผ่น
ยี่สิบแผ่นเด้อพี่น้องเด้อยี่สิบแผ่นนี่เวลาขางไปพึ่งไฟเนาะ ไปไปไปขางไฟเออ
เอาไม้มาเฮ็ดน้ำได้ไหมไม้พึ่งอยู่หั่น
เออ
ไม้ค้างได้จะไปเฮ็ดไม้ค้างไม้ค้างอยู่เฮือนพุ่น
เออไม่ขางก็อยู่พุ่น เอาอันนี้เอามาเขาอยู่ในโฮม อันนี้ข้าวข้าวข้าวโป่ง กันภาษากลางเพิ่นก็เขา เขาเกลียบเพิ่นว่าแต่บ้านเฮาเอิ้นเขาเขียบอันนึงอันนี้เขาปูงเขาเขียบนั่นเพิ่นเอาหากตดหมา เครือตดหมาตดหมูตดหมาเนาะ
ใส่ใส่น้ำตาล
อันนี้ใส่น้ำตาลพี่น้องอ่า
ไข่ด้วย
อืมมีน้ำตาลมีไข่มีน้ำมันพืช
ไข่มีน้ำมัน
ละกะอย่างอีกมีสามอย่างนี่บอกก็เข้าตัว
อย่าง
<laughs> ที่ไปตำแต่น้ำตาลมันบ่แม่น นะคะส่วนผสมก็มีไข่ มีน้ำตาลเนาะ อืมอันนี้ก็เป็นขั้นตอนเป็นเป็นส่วนผสมนะคะ คันสนใจก็ติดต่อมาได้เด้ออันอัน อันเฮ็ดจังซี่นั่นพี่น้องสมมุติว่าพี่น้องเพิ่นอยาก อยากได้เด้สั่งผ่านยายหอบก็ได้เนาะ เฮ้ยจังได อันแม่ป้า
ได้
เอออันอันมันเป็นเทื่อบุญประเพณีเฮาดี อันทางอื่นเทื่อทางอื่นเพิ่น เพิ่นเพิ่นอยากได้เนาะก็สามารถติดต่อได้เนาะ เอาเบอร์แม่ยายหอบนี่ล่ะแม่ยายหอบสั่งให้แน่ก็สิว่าศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสามศูนย์นะคะเออข้าวโป่ง ข้าวโป่งเงินล้าน เฮ็ดบ่บาดบ่ไหวพี่น้องเบิ่งแหน่เพิ่นโลกนั่น นั่นโลกออก เอ้ยหายากเด้อวิถีชีวิตของคนอีสานมาแต่พ่อแต่แม่ลูกเต้าอ่าฮอดยุคนี้ก็มาสืบสานกันต่ออ่าเพื่อสิเป็นวัฒนธรรมอ่าเขาเอิ้นวัฒนธรรมทาง ทางด้านการ อันเป็นอยู่นะคะ การเป็นอยู่อ่าของชีวิตคนอีสานเฮา เพื่อสิสืบทอดให้เป็นอมตะวาจาถ่ายทอดให้ลูกให้หลาน อันเด็กน้อยของมื้อนี่เฮ็ดบ่เป็นเด้ ถ้าบ่มีผู้ฝึกผู้สอน นะคะอันนี้ใส่งานพิธีเนาะบุญประเพณีเฮาบุญประเพณีอีสานบุญเดือนสี่อาจจะเป็นบุญยังก็สร้างขอแต่ว่าเฮาอันอันนี้เป็นของชำร่วยเนาะ นอกจากข้าวโป่ง ก็สิมีข้าวต้มไปสั่นตัว อ่าเติมน้ำกันเพิ่นเฮ็ดบุญเดือนสี่เฮ็ดกองบุญพี่น้องมาอ่าทำบุญทำทานนำค่ะเอาอันนี้แล้วนะคะนอกจากของอยู่ของกินอาหารหวานข้าวเรียบร้อยแล้วก็บัดสิกลับเมื่อบ้านเมื่อซองเพิ่นก็เอาอันนี้แล้วให้นะคะเป็นการ เป็นการ ตอบแทนนะสินน้ำใจนำ เพิ่นว่าเอา นี่ล่ะ ข้าวโป่งข้าวโป่งบ้านเฮาข้าวโป่งของคนอีสานเป็นของชำร่วยถ้าเป็นของไทยกรุงเทพเพิ่นก็สิว่าข้าวเกลียบข้าวเกลียบฟักทองอันนี้จากธรรมชาติคักๆเด้อพี่น้องส่วนผสมก็มีน้ำตาลมีไข่อ่ามีน้ำมันพืช
มีมะพร้าวกะทิมะพร้าว
พอ มีมะพร้าวกะทิน้ำนะคะอ่าพี่น้องอยากได้อ่าต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศอืมพี่น้องไปอยู่ทางไกลทางไกลก็สั่งจองได้เด้อศูนย์เจ็ดหกเออศูนย์หกหนึ่งโอ้ยจังสิละผู้เฒ่า ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสามศูนย์อ่ามีออเดอร์สั่งมาทางพี่เด้อน้องเด้ออ่าเพิ่นเฮ็ดจำหน่ายและก็บริการพี่น้องสู่ห้องสู่เก๋นะคะอ่าขอบคุณสำหรับพี่น้องและก็ขอบคุณสำหรับแม่ป้าเพิ่นอืมอ่าพี่น้องแม่ยายหอบนี่ละ แม่ยายหอบตำบ่ได้ ก็เลยว่าตำข้าวโป่งแน่ สิไปเอามาขางก็เลยได้โอกาสก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องกันทุกคนนะคะ ข้าวโป่งข้าวโป่งเงินล้านนะคะเป็นกลุ่มอาชีพของเฮา ในหมู่บ้านในชุมชนเพื่อสร้างรายได้ ให้กับพี่กับน้องให้เขานั่งซื่อๆคือแม่ยายหอบ <laughs> เคี่ยวแต่หมากแต่ผู้เอาฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่สนใจศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสามศูนย์ข้าวโป่งเงินล้านแม่ยายหอบอืมเอา ฝากไว้ซ้ำนี่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นสิขาง อืมติดติดติดเตาเรียบร้อยแล้ววิธีการและขั้นตอนนะคะวิธีการและขั้นตอนอืมให้ไฟสีเฮืองให้มันไฟเสมอเนาะ ไฟสีเฮืองไฟเสมอ
หันไม้ขางให้เจ้าเบิ่ง
เออนี่เด้นี่เด้ไม้ค้างพี่น้อง
ตัวอย่าง
เนี่ยไม้ค้างไม้ค้างไม้ค้าง เอออันวิถีชีวิตแบบบ้านๆของเฮานะคะ อ่าไม้ขางข้าวโป่งอันนี้ไม้ขางข้าวโป่งเดี๋ยวจะไปถ่ายชัดๆให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ดิข้าวโป่งก็ได้
เอามาไปกับปง
นะคะ อืม เนี่ยเนี่ย ไม่ใหญ่หอบบ่ได้เอาวันนั้นมามาผู้เดียวอืมเพิ่นเอิ้นมา อ่าก็เลยถามลูกถามหลานว่าสุสิเฮ็ดข้าวโป่งมื้อใดเพิ่นน่ะ ก็เลยอยากไปถ่ายให้มาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อืมเอาเอาแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะผู้ใดมักก็เบิ่งผู้ใดบ่มักก็บ่เบิ่งตัวเนาะ <laughs> ไฟกำลังเฮือง แม่ยายหอบ อืมพี่ก่อน นะคะ ให้มันติด ฟ้าวไปเอางัวเอากล้วยเขาคอก อืมวี่สักก่อน นะคะ กำลังติดไฟก็ได้
ฮะ
เออนั่นติดแล้วติดแล้วนะคะ เอานั่งมาทีนี้ ค่ะ นั่น วิธีขางข้าวโป่งบ่แม่นว่าสิจี้เอาแล้วได้พี่น้อง ต้องชำนาญอีหลีนะ ชำนาญมากเลย บ่แม่นว่าสิพึ่งไว้ซื่อๆนี่เพิ่นเฮ็ดปีนไปปีนมาปีนไปปีนมาอยู่
เอาขอก้อน ให้สุกขอก้อนนะขอกลาง
เออ เออนะคะ วิธีการ อืม ยามเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินผู้ใดอยากเอาไปไว้ในเฮือนในซ่านโอ้ยกินข้าว อิ่มใหม่ๆเนี่ยอยากกินของหวานจักหน่อยๆพ่อ อ่าเป็นอันล้างปากเหมือนกันนะผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะหาได้มากินกันนะสู่ อืม ก็เอาข้าวโป่งนี่แหละพี่น้องขางนั่นเห็นบ่ นะคะ กำลังสิกำลังสิกำลังสิพองเนาะ เออนั่น เป็นภูมิปัญญา เป็นวิธีคิดของไทบ้านแต่เก่าแต่ก่อนคุมื้อนี้หายากบ่มีนะคะ นั่น ก็เริ่ม เริ่มสิพองขึ้นมาแล้วนะคะ ผู้เฮ็ดงามก็งามเถอะเด้อ ผู้เฮ็ดบ่งามก็เว้ยดำเออดำปีปี
ทำปี้ปี้ เออ
<laughs> เออกินอันถ้าเป็นภาษาหมอเพิ่นว่าถ้ากินน้ำดำมันจะเป็นมะเร็งเพิ่นว่าแม่นบ่
เออ เออ
เอออันต้องเฮ็ดให้มัน
สวยสวย
เออเฮ็ดสวยๆนะคะ อืมคันสิไปจี้ดำมันเป็นดำปื้อๆนั่นโอ๊ยตายเร็ว <laughs> เออนั่นพี่น้อง เบิ่งอืม มันเริ่มกำลังสิได้แล้ว นะคะ เออข้าวโป่ง
บ่บ่ถ้าได้สุกเดี๋ยวเฮ็ดถ่า เอาต้มแก๊สถ่ายายหมอหน่อยนี่มาเอาหมอหน่อยไปต้มถ่า
อืม นะคะ
ข้าวเดียวเดี๋ยวก็
แป๊บหนึ่งนะคะ ใกล้สิสุกแล้วต้องใส่ไฟเสมอ ไฟก็เป็นอันค้างแก๊สนี่ได้บ่เอา
ได้
ได้เนาะต้องเฮ็ดเป็นเนาะเออต้องเฮ็ดจังซี่
ต้องเฮ็ดจังซี่แหละนี่แก๊สก็เฮ็ดจังซี่แหละนี่บ่บ่บ่มีถ่านก็ใส่แก๊สแต่ว่ามีไม้จังซี่
เออบ่มีถ่านเออต้องต้องมีไม้
เออต้องมีไม้จังซี่เออ
เอาไม้ไผ่มาสักไอ้อันนี้
เฮ็ดหาเฮ็ดหาลิสี่เหลี่ยว
อืมเออทำเป็นสี่เหลี่ยมก็เอาไม้
เออไม้คัดกลางมัน
เออไม้ขัดกลางขัดกลางไว้พี่น้อง
เออ เออ
คนไทยก็เฮ็ดกินเป็นคือกันเด้เนาะคันเขาฮู้วิธีการเนาะ
ได้ ได้
นั่น ข้าวโป่งเบิ่งพี่น้อง นั่นเห็นบ่ มันจะเหลืองามงามแล้วรสชาติมันก็ ห่วยกลมกล่อมเลยพี่น้องเอ้ย นั่น นั่นเห็นบ่
นี่พันแห้งปานใดเด้
อืม
ถ้ามันแห้งมันจะออกเบิบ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 เลยมันถ้าแห้ง
เออ
เก็บก่อน
เออนั่น อันเดียวเบิ่งอันอันบางเจ้าเขาเจ้าสิเฮ็ดมันไข่องค์ลงนั่นอันอันกับข้าวโป่งคือกันเด้เนาะ
พวกคือกัน
เออ
อันซุ่มนั้นมันบ่หวานปานใดอันซุ่มไข่องลงน่ะ
เออบ่หวาน อ๋อ
มันจะบ่หวานซุ่มจั่งซั้น
อืมแต่แต่เฮามักรสชาติแม่นบ่
มักรสชาติมักหวานมักเกลือก็ใส่เกลือ
เออมักเกลือก็ใส่เกลือเอา สมมุติว่าพี่น้องอยากได้อยากได้ฉันอยากได้
ใส่เกลือ
เออใส่เกลือเค็มนิดๆ
เออ เออ
อืม ก็สั่งได้เออนะคะ
ก็ได้
เอาอันนี้ล่ะเป็นเทคนิคในการแปรรูป อืมของของกินของคบของเคี้ยวไว้ง่ายเนาะ อืมนั่นพี่น้อง อ้าว ขอบคุณขอบคุณหลายๆเพิ่นให้ความร่วมมือลูกหลานนี่ล่ะมาชวนเพิ่นมาสู่มาเฮ็ดข้าวโป่งเถาะเพิ่นว่าก็เลยได้แม่ยายหอบก็ได้โอกาสพอดีพอดี เอาเอาวิถีชีวิตบ้านๆเฮาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ในการประกอบสัมมาอาชีพ จากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเรียบร้อยแล้วก็มาใส่อันนี้ล่ะ วิธีคิดของพ่อของแม่ ถ่ายทอดให้ลูกให้หลานทุกทุกคน อ้าวฝากพี่น้องติดตามเด้อคันอยากได้ก็โทรมาศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสามศูนย์แม่ยายหอบเป็นสื่อกลางให้ กับลูกหลานนี่ล่ะอ่าแม่ยายหอบอยากได้กระโปรงจากสี่พันเงิน
อืมสั่งมาสิ
<laughs> เตรียมตัวโหลดสุเจ้าอ้าวโอเคนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พี่น้อง อันนี้เร็วๆนะคะเร็วละ ซิมเบิงมันจะบ่โพงนะคะข้าวโป่งขึ้นอยู่กับเฮาใส่น้ำตาลหน่อยอืมมักหน่อย
มักหน่อยมักบ่หวานมักหวาน
คันมักหลายมันก็จะบ่โพงมันจะไม่พองตัวเพิ่นว่ามันจะพอดีถ้ามักบ่บ่มักหวานมันจะโพง
มันสิโค้งไง
อืมจะโพงใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคนะคะ เทคนิคในการ <coughs> แปรรูปข้าวโป่งบ้านเฮา อืมข้าวโป่งเมืองอีสานข้าวโป่งเมืองกาฬสินธุ์แต่ว่ากาฬสินธุ์ก็มีบ้านนี่แหละว่าอืม บ้านแม่ยายหอบนี่ล่ะสั่งได้เด้อ นะคะมักสิเป็นร้อยแผ่น อ่าร้อยร้อยร้อยบาทจักแผ่นก็
ร้อยบาทยี่สิบแผ่น
ยี่สิบแผ่นเพิ่นว่าอืม ไปกินในครัวเฮือนไปเป็นเป็นของชำร่วยเป็นของฝากเย็บได้ดูนเนาะ
ไม่โดนค้างแล้วก็คาดถุงไว้
อืม ทางแล้วก็ขาดถุงไว้อืม
คาดถุงไว้อย่าเปิดถ้าเปิดมันสิเป็นเป็นเป็นแค่เป็นอ่อนโต
อืม โอ้เป็นเออเป็นออนตู
ต้องปิดไว้กินแล้วก็ปิดไว้ปิดถุง
อืม อ๋อนะคะอืมเทคนิค
เขาค้างได้กินเดือนหนึงก็กรอบคือเก่าแต่ว่าปิดถุง
กรอบคือเก่า ต้องอืมปิดถุงไว้นะคะไว้ให้อากาศเข้าว่าก็ได้อืม
บ่ให้อากาศเข้าก็ว่าได้
อืม โอ้ยไม่ใช่หอบค่ากินกันสั้นในจักหน่อยก็สร้างเถอะ <laughs> อืมแซ่บ คล้ายกับหมากก็มากินซิมก่อนจะออกหวานๆเนาะ
บ่ได้ใส่เกลือรส
อืมไม่ได้ใช้เกลือเพิ่นว่า
เพราะว่าตัวนี้เขาบ่มักเกลือ
อ๋อ อ๋อ อืมไง ข้าวโป่งข้าวโป่งแซ่บ
เดี๋ยวเอาไปสู้เจ้ากิน
ไม่จะไปสู้พี่น้องข้างนอกกิน อ้าวขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ